การยุติการออกอากาศโทรทัศน์ระบบแอนะล็อกในประเทศไทย เป็นการยุติการแพร่สัญญาณออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ในระบบแอนะล็อกในประเทศไทย ที่ดำเนินการภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 และเสร็จสิ้นในปีพุทธศักราช 2563 โดยสถานีโทรทัศน์ฟรีทีวีเดิม ทั้ง 6 ช่องในประเทศไทย จะทำการยุติการออกอากาศโทรทัศน์ระบบแอนะล็อกเพื่อเปลี่ยนผ่านสู่ระบบ ประวัติในปีพุทธศักราช 2558 สหภาพโทรคมนาคม ระหว่างประเทศ อังกฤษ International Telecommunication Union ชื่อย่อ ITU ประกาศให้ทั่วโลกยุติการออกอากาศโทรทัศน์ระบบแอนะล็อก 1 และกลุ่มประเทศในสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาเซียน ก็ได้เห็นพ้องต้องกันให้ยุติการออกอากาศโทรทัศน์ระบบแอนะล็อกภายในปี พ.ศ. 2563 2 ทำให้ประเทศไทย ซึ่งกำกับดูแลกิจการโทรทัศน์โดยกสทช ต้องดำเนินการเปลี่ยนผ่านการส่งสัญญาณโทรทัศน์จากระบบแอนะล็อกเป็นระบบดิจิทัล โดยกสทช ได้ดำเนินการประมูลโทรทัศน์ระบบดิจิทัลในปีพุทธศักราช 2556 และเริ่มออกอากาศตั้งแต่เดือนเมษายน พุทธศักราช 2557 เป็นต้นมาแต่ยังไม่ได้ยุติระบบแอนะล็อก เพราะหากยุติกระทันหัน จะส่งผลกระทบให้ผู้ที่รับชมผ่านระบบแอนะล็อก ซึ่งเป็นส่วนมากของประเทศไม่สามารถรับชมได้จึงทำให้ต้องมีการแบ่งการยุติการออกอากาศเป็นช่วงๆ 3 โดยมอบหมาย ให้สถานีโทรทัศน์ฟรีทีวีเดิม ทั้ง 6 ช่องไปจัดทำแผนแม่บทการยุติการออกอากาศโทรทัศน์ระบบแอนะล็อกในปี พ.ศ. 2558 และมีโครงการแจกคูปองสำหรับกล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ระบบดิจิทัลรุ่น DVB T2 ในพื้นที่ที่มีสัญญาณโทรทัศน์ระบบดิจิทัลครอบคลุมตั้งแต่ 80% ขึ้นไป 2 ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2557 ซึ่งกสทช กำหนด เป็นวันเริ่มต้นออกใบอนุญาตใช้คลื่นความถี่แก่สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ก็ได้เกิดปัญหาขึ้น เนื่องจากผู้รับสัมปทานของไทยทีวีสีช่อง 3 คือบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด BEC เป็นคนละนิติบุคคลกับผู้รับใบอนุญาตของช่อง 3 ดิจิทัล คือบริษัท BEC มัลติมีเดียจำกัด จึงไม่สามารถนำรายการทั้งหมดจากไทยทีวีสีช่อง 3 มาออกอากาศคู่ขนานทางช่อง 3 ดิจิทัลได้ ต่อมาในวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2557 กสทช เพิกถอนโทรทัศน์ระบบแอนะล็อกจากส่วนให้บริการทั่วไป จึงต้องยุติการออกอากาศไทยทีวีสีช่อง 3 ทางโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม และโทรทัศน์ผ่านสายเคเบิลตามที่กฎหมายกำหนดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 4 ช่อง 3 อาศัยประกอบกับความในสัญญาสัมปทานโทรทัศน์ระบบแอนะล็อก ซึ่งทำไว้กับบริษัทอสมทจำกัด มหาชน บริษัทมหาชนจำกัด อสมท จนถึงวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2563 เพื่อรักษาสิทธิ์ในการออกอากาศตามเดิม วันต่อมา 3 กันยายน กสทช.ทำหนังสือถึงผู้ให้บริการใครงอไข่ทีวีดาวเทียม และเคเบิลทีวีให้งดการออกอากาศไทยทีวีสีช่อง 3 ภายใน 15 วันแต่ได้เสนอความช่วยเหลือทางกฎหมายเพื่อนำสัญญาณจากไทยทีวีสีช่อง 3 มาออกอากาศคู่ขนานทางช่อง 33 6 ต่อมาช่อง 3 นำความขึ้นร้องต่อศาลปกครองผลคือในวันที่ 8 ตุลาคม พ.ศ. 2557 ศาลปกครองสูงสุดทำข้อตกลงให้ BEC มัลติมีเดียนำเนื้อหาและสัญญาณทั้งหมดจากไทยทีวีสีช่อง 3 ของ BEC ไปออกอากาศคู่ขนานในระบบโทรทัศน์ความละเอียดสูงทางช่องหมายเลข 33 ของตนในระบบดิจิทัลภายในวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 16:30 น. 7 ทั้งนี้ช่อง 3 แอนะล็อกได้ออกอากาศในระบบดิจิทัลภาคพื้นดินความละเอียดสูงทางช่องหมายเลข 33 เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 เวลา 20:15 น.โดยเริ่มจาก เป็นรายการแรก 8 BEC มัลติมีเดียจึงถอนรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง 33 เดิมออกมาจัดแบ่งออกอากาศทางช่อง 28 และช่อง 13 แทน 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ กสท.เห็นชอบแผนการยุติการออกอากาศโทรทัศน์ระบบแอนะล็อกของสถานีโทรทัศน์เจ้าของอุปกรณ์รวมส่งสัญญาณ 4 แห่งคือสถานีช่อง 5 สถานีโมเดิร์นธานีไวช่อง 9 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยและสถานีไทย PBS ซึ่งส่งมาก่อนหน้านี้และมอบหมายให้ กสทช.เร่งรัดการส่งแผนการยุติการรับส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์ในระบบแอนะล็อกของช่อง 3 และช่อง 7 เพื่อประกอบพิจารณากำหนดการยุติส่งสัญญาณก่อนนำไปรับฟังความคิดเห็นสาธารณะต่อไป ลำดับการยุติการออกอากาศปี 2558 มี1ช่องที่ยุติ ในระบบแอนะล็อกคือไทย PBS วันที่ 1 ธันวาคม 58 ปี 2559 มี 3 ช่องที่ยุติ ในระบบแอนะล็อกคือททบ 5 สทท 11 และไทย PBS ปี 2560 มี 4 ช่องคือททบ 5 สทท 11 ไทย PBS และช่อง 7 4 ปี 2561 มี 5 ช่องยุติอย่างสมบูรณ์คือช่อง 9 ททบ 5 สทท 11 ไทย PBS ช่อง 7 4 และปี 2563 มีช่องเดียวนั่นก็คือช่อง 3